สวัสดีครับผมกีทัศชัยชนะการนะครับคุณผู้ชมพบผมเมื่อไหร่นะครับต้องพบเมนูความอร่อยนะครับจากหัวกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดีแน่นอนครับขอเชิญพบกับอาจารย์นพวรรณครับจงสุขสันติกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับทำเมนูอะไรให้กับน้องๆ AF10 ได้ลองทานกันดีครับ
วันนี้เราทำวุ้นกะทิ
ส่วนประกอบอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
มีวุ้นผง มีน้ำตาลนะคะ
ครับผม
มีเกลือกะทิหอม
กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมเขาบอกว่าเข้มข้นงั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าครับอาจารย์ครับ
เราจะตวงนี่นะคะ
ครับผม
ให้เต็มช้อนคนไปเรื่อยค่ะเทลงมาในหม้อ
คนไปเรื่อยๆนะครับ
เติมกะทิ
ขั้นตอนต่อไปทำการหยอดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูวุ้นกะทินะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับความอร่อยเลยนะครับจากหัวกะทิแท้ 100% นะครับตาอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิตครับและที่สำคัญครับต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์นพวรรณครับจงสุขสันติกุลเป็นอย่างสูงเลยครับและเมนูนี้นะครับเราจะนำไปเสิร์ฟให้กับน้องๆ AF10 ได้ทานกันอย่างแน่นอนครับ